สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เซลซินจะมาแนะนำรถ MG4 ให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็จะมาดูที่ไฟนะคะของเราจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วเราก็ยังมีตัวไฟเปิดปิดอัตโนมัติ หรือเรียกว่า daytime running light นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้ สะดวกสบายในการไฟส่องแสงสว่างบนทางถนนปลอดภัยแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วคุณลูกค้ามาดูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็ก 17 นิ้วนะคะทำให้การขับขี่ลื่นไหลสบาย คุณลูกค้าจะเดินทางไปไกลขนาดไหน ก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ นะคะ คุณลูกค้าเราจะมาแนะนำด้านฝั่งคนขับนะคะ กุญแจของเรานะคะจะเป็นระบบ smart key นะคะ สามารถกดเปิดปิดได้อัตโนมัติจากมือ ได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีตัว keyless ด้วยนะคะ สำหรับที่ลูกค้าแบบเอากุญแจใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือในกระเป๋าถืออย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถกดเปิดได้เลย โอเค ตอนนี้กดปิดนะคะ เราพิสูจน์ให้ดูว่ากดปิดได้แล้วกดเปิดนะคะ โอเคนะคะ ประตูก็เปิดแล้วทีนี้ขอเชิญคุณลูกค้านั่งเลยค่ะ ลูกค้านั่งสบายๆสวยๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ขออนุญาตนะคะ ของเราก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะเราจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสวยหรูมาก มีตะเข็บด้วยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะมีเบาะไฟฟ้า เบาะจะเป็นไฟฟ้าสามารถปรับได้นะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดเลยค่ะ ให้เหมาะกับสรีระของคุณลูกค้านะคะ เวลาขับทางไกลก็จะสบาย ทีนี้นะคะของเราก็จะมีด้านประตูนะคะ ก็จะมี ตัวเปิดปิดของกระจกนะคะ เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลย แล้วก็สามารถล็อกได้ 2 บานหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีตัว central lock ด้วยนะคะ ทีนี้ ก็จะมาด้านเป็นพวงมาลัยนะคะ ของเราจะเป็น multifunction นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเอามือไปแตะหน้าจอเลย สามารถปรับตรงนี้ได้หมดทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรพวกนี้ค่ะ ปรับได้หมดเลยเสริมสร้างความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะคะ ทีนี้รถของเราอะค่ะ ก็จะสวยหรูพรีเมียมทั้งภายในนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาชมจุดที่ 3 นะคะ จะเป็นผู้โดยสารตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่ารถข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะเชิญคุณลูกค้านั่งก่อนเลยค่ะ คุณลูกค้านั่งแล้วจะรู้สึกว่าพื้นที่ทั้ง headroom และ legroom เนี่ยมันเหลือใช่ไหมคะนั่งสะดวกสบายแล้วก็ทุกเพศทุกวัยก็สามารถนั่งได้เลย ถึงจะมีเด็กเล็กผู้ใหญ่หรือตัวสูงตัวเล็กตัวอะไรก็นั่งได้หมดค่ะ แล้วก็ทางเราก็จะมี USB นะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกับด้านหน้าเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไปหลายคนก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันชาร์จนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีตัว ISOFIX นะคะ ISOFIX นะคะ จะมีทั้งสองด้านนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเด็กเล็ก 2-3 ขวบ หรือว่าจะเล็กกว่านั้น เราก็สามารถติดคาร์ซีทอะไรได้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวทางเราจะมีตัว child lock นะคะ อันนี้เราจะปิดให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะ คุณลูกค้าลองเปิดดูค่ะ ออกไม่ได้เหรอคะโอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็โอเคเดี๋ยวคุณลูกค้าลงมาได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะคะ ต่อไปนะคะคุณลูกค้าสำหรับรถ MG4 นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูด้านท้ายรถนะคะ เริ่มแรกนะคะเราจะมีไฟท้ายนะคะ LED นะคะเพิ่มความส่องแสงสว่างให้กับรถด้านหลังเห็นชัดมากขึ้นแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะตรงนี้นะคะไฟตัดหมอกจะช่วยให้เวลาที่อากาศทัศนวิสัยไม่ดีคนด้านหลังก็จะมองเห็นรถเรามากขึ้นนะคะแล้วยังมีไฟท้ายไฟตัดไฟเบรกดวงที่3นะคะช่วยให้รถคันหลัง มองเห็นเรามากขึ้นแล้วก็จะปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดดูนะคะฝาท้ายผ่อนแรงนะคะอันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะบางทีถือสัมภาระเยอะเราเปิดง่ายมากเลยค่ะแล้วก็วางของได้เยอะมากส่วนตัวนี้นะคะถ้าเราเพิ่มการวางของมากขึ้นเราสามารถเอาออกได้นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะกว้างขวางสามารถวางของได้ทีนี้นะคะตัวนี้นะคะถ้าเราตัวเล็กเนี่ยอย่างเซลล์เนี่ยค่ะตัวเล็กใช่ไหมสามารถหยิบปุ๊บถอยลงมาได้เลยค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดถัดไปนะคะ มาเราจะมาชมรถ MG4 เป็นผู้โดยสารตอนหน้านะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณลูกค้าลองเข้าไปนั่งสัมผัสดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เมื่อคุณลูกค้านั่งแล้วนะคะปรับเบาะเรียบร้อยสบายตัวนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะของเราจะมีแอร์แบ็กนะคะ รถคันนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด6จุดนะคะสังเกตนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านตรงเบาะนะคะเวลาสมมุติคุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลังเลยนะคะทีนี้เราก็ยังมีหน้าจอสัมผัสนะคะขนาด10นิ้ว มองได้ง่ายสบายมากค่ะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ ทั้งเป็นข้อมูลรถและโทรศัพท์มือถือได้เรามีรองรับทั้งระบบ Android และ Apple ด้วยนะคะ2อย่างเลยโดยที่ไม่ต้องใช้สาย มันประโยชน์ก็คือไม่ต้องใช้สายค่ะมันก็สามารถเชื่อมได้เลยโดยผ่านบลูทูธค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปค่ะ ค่ะจุดสุดท้ายที่เซลซินอยากแนะนำนะคะก็คือด้านหน้ารถนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดู เมื่อเรากดด้านในแล้วนะคะเราก็มาเปิดฝากระโปรงกันนะคะ โอเค แล้วก็เอาไม้ค้ำไว้ โอเคค่ะอันนี้นะคะของคุณลูกค้านะคะระบบ maintenance ของ MG4 จะง่ายมากเลยค่ะคุณลูกค้าขับรถทุก 10,000 โลนะคะก็สามารถเข้ามา maintenance ได้หรือว่า6เดือนนะคะ คุณลูกค้าจะแค่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะคะอย่างเดียวนอกนั้นของ MG เราจะดูแล take care ให้หมดเลยค่ะแล้วก็ตัวแบตนะคะแบตเตอรี่ลูกเล็กนะคะของเราจะรับประกันที่1ปีหรือ 20,000 โลค่ะ ส่วนตัวแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะคะ หรือ High Voltage นะคะของเราอ่ะจะรับประกันตลอดอายุการใช้งานหรือ Lifetime Warranty นะคะแต่จะเพิ่มนิดนึงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าจดทะเบียนในนามของนิติบุคคลก็จะเหลือ 8 ปีกับ180,000โลค่ะ ส่วนคุณภาพของตัวรถทั้งหมดนะคะ เราจะรับประกันที่ 4 ปีหรือ 120,000 โลค่ะ แล้วก็ของ MG4 เนี่ยนะคะของ MG อะค่ะของเราจะมี 1267 นะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะรถเสียที่ไหน เราจะมีบริการรถลากสไลด์ฟรี ตลอดเลยค่ะสำหรับรถ MG4 คันนี้นะคะ ก็จะมีความแรงแรงม้าอยู่ที่ 170 ค่ะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันค่ะ ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าออกรถ MG4 กับทางเราไปนะคะ คุณลูกค้าสามารถขับได้ทั่วประเทศ สามารถรถมันเกาะถนนได้ดี ขับสบายแน่นอนค่ะ เป็นสไตล์ของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ จองเลยไหมคะ